โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านตากแดด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 9 หมู่ที่ 4 ตำบลตากแดด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี บนพื้นที่ 28 ไร่ 93 ตารางวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2456 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 348 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านตากแดด เป็นโรงเรียนคุณภาพแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากล ผู้เรียนมีคุณภาพและทักษะในศตวรรษที่ 21 การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพประถมศึกษานำร่องระดับภูมิภาค ภายใต้การบริหารงานของดร.เฉลิมชัย แดนดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากแดด ได้ดำเนินงานเพื่อสนองตอบต่อนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรี ธนุ วงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยกำหนดแผนงานโครงการให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนบ้านตากแดด โดยดำเนินงานโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยกำหนดกิจกรรมเพื่อสนองตอบต่อความต้องการของผู้เรียน ดังนี้ 1. กิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียน ได้จัดหาวิทยากรภายนอก และครูที่มีความรู้ ความเข้าใจ ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษ มาเติมเต็มให้ความรู้นักเรียน ในลักษณะกิจกรรมค่ายทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนกล้าพูดทักทายเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น 2. กิจกรรมการส่งเสริมความสามารถทางด้านดนตรี กิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการสร้างโอกาสให้นักเรียนเกิดความสนใจ ได้เรียนรู้ รักในการเล่นดนตรี สามารถเล่นดนตรีหารายได้ระหว่างเรียนได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่มีทางเลือกที่ดี ไม่มั่วสุมอบายมุข ทำให้เกิดความสนใจต่อการเรียนรู้มากขึ้น 3. กิจกรรมการส่งเสริมความสามารถทางด้านกีฬา โรงเรียนบ้านตากแดดมีนักเรียนที่สนใจในการออกกำลังกาย โดยการเล่นกีฬา มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนหลีกเลี่ยงอบายมุข สิ่งเสพติดทั้งหลาย 4. กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ ช่างเสริมสวยชาย และช่างเสริมสวยหญิง ได้สร้างนักเรียนแกนนำให้เป็นช่างเสริมสวยประจำโรงเรียน สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ทรงผมยาวเกินไป และไม่ถูกระเบียบที่โรงเรียนกำหนดขึ้น โดยเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ทางด้านทฤษฎีและฝึกปฏิบัติจนเป็นช่างที่มีฝีมือได้ และได้ทำข้อตกลง MOU กับทางวิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผล มาเปิดหลักสูตรระยะสั้นได้แก่ หลักสูตรช่างก่อสร้าง หลักสูตรซ่อมพัดลมไฟฟ้า และหลักสูตรคอมพิวเตอร์เบื้องต้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์พัฒน์ มีพนาชั้นม.3 ครับ กำลังศึกษาหลักสูตรวิชาระยะสั้น เครื่องตู้ควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ความรู้ที่ได้คือ 1 การต่อวงจรไฟฟ้าครับ แล้วก็การรู้ข้อบวกข้อลบของไฟฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพรทัพนิตเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี 1/2 หลักสูตรระยะสั้นเรียนงานก่ออิฐค่ะ ความรู้ที่ได้ 1. นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็สามารถสร้างอาชีพได้ค่ะ การผสมปูนทรายการวัดในการก่อสร้างต่างๆ 3. วิธีการก่ออิฐในแบบต่างๆค่ะ
สวัสดีครับผมนายอนันต์ยศกิติวัฒน์ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ได้มาเรียนหลักสูตรระยะสั้น เรื่อง ซ่อมพัดลมไฟฟ้า ที่ได้เรียนรู้ใน การ ซ่อมพัดลมของกระแสไฟฟ้าแล้วก็รู้ในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญชดาหนองสำนึกอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/2ตอนนี้กำลัง ศึกษาหลักสูตรระยะสั้นงานคอมพิวเตอร์ ความรู้ที่ใจ ประทับใจอาจารย์ จาก วิทยาลัยตการพืชผล ทุกท่านเพราะอาจารย์ใจดีและ สอนอิฐ และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนได้อย่างเข้าใจ
5 กิจกรรมส่งเสริมให้ความปลอดภัย ความปลอดภัยถือเป็นความสำคัญอันดับแรกที่ต้องทำให้เกิดขึ้นและเกิดความเชื่อมั่นกับนักเรียนทุกคน ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้ปรับปรุงกายภาพภายในโรงเรียน อาคารสถานที่ให้มีความสะอาดปลอดภัย ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อยู่เสมอ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้กำหนดมาตรการขับเคลื่อนโครงการทำให้เพิ่มพื้นที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการรณรงค์ให้ครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนทุกคนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งได้ดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะ มีสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกโรงเรียนที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นการปลูกฝังให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้มีกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีเพื่อส่วนรวม
ครับ สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยแดนดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตากแดด วันนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอการสอน Open Approach ในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเรานะครับได้ MOU กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นแกนนำในการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์แบบเปิดหรือ Open Approach ซึ่ง การหลักการที่สำคัญของการสอนแบบ Open Approach ก็คือเน้นที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์นะครับ เน้นให้ผู้เรียนได้ ศึกษาค้นคว้าและก็หาคำตอบที่หลากหลาย มีเส้นทางในการเลือกวิธีหาคำตอบ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กได้มีการคิด ในการแก้ปัญหา เพราะคำตอบ ไม่มีคำตอบที่มัน เป็นคำตอบเดียว ในโจทย์บางโจทย์อาจจะมีปัญหาที่สามารถตอบคำถามได้หลายหลายวิธี ซึ่งตัวนี้สอดคล้องกับสภาพจริงของนักเรียนว่า ในความเป็นจริงของชีวิตนะครับ โจทย์ทุกโจทย์หรือเรื่องปัญหาทุกเรื่อง สามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่หลากหลาย ซึ่งโครงการ Open Approach หรือการสอนแบบเปิดนั้น เป็นวิธีการที่พัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ โดยโรงเรียนบ้านตากแดดเป็นศูนย์ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ให้กับนักศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเราดำเนินการและก็เห็นความสำคัญของ การสอนแบบ Open Approach ซึ่งเป็นการทำให้นักเรียนได้มีความคิดที่หลากหลาย และก็ครูได้ออกแบบการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือ Active Learning อย่างแท้จริง ซึ่งสอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ซึ่งเน้นการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และก็คิดอย่างเป็นระบบ ซึ่งตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญของการสอนแบบ Open Approach ซึ่งมีรูปแบบที่มีขั้นตอนนะครับ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย สอดคล้องกับชีวิตของนักเรียน สอดคล้องกับบริบท และก็สอดคล้องกับปัญหาของที่มีจริงในชีวิตประจำวัน และก็สอนจากรูปธรรมนะครับไปสู่นามธรรม ซึ่งเป็นหลักการคณิตศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ผู้เรียนจะมีความคิดที่หลากหลาย มีความมั่นใจ มีการทำงานเป็นกลุ่ม มีมิติสัมพันธ์กับเพื่อน ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ตัวนี้คือหัวใจสำคัญของการทำงานหรือว่าการเป็นคนที่มีเรื่องของการผ่านกระบวนการ Open Approach นะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปก็คงจะได้พบกับกิจกรรมขั้นตอนของเรียนดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ
ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนนั้น โรงเรียนบ้านตากแดดได้พัฒนานักเรียนให้มีทักษะการคิดขั้นสูง โดยนำนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach โดยความร่วมมือจากสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น และคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการพัฒนานวัตกรรม ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning คิดอย่างหลากหลาย คิดอย่างอิสระ เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านโลกจริง กล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก เกิดการพัฒนาที่ดีอย่างต่อเนื่อง และครูได้ทำงานเป็นทีมด้วยกระบวนการ PLC ภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้น โรงเรียนบ้านตากแดด ได้พัฒนาโรงเรียนเพื่อตอบสนองต่อนโยบายและจุดเน้นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สมเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอในที่สุด